มันก็สิล่มแล้ว มันเลิกเลยกระบุเกือบบูดบ่แม่
เป็น
ว้า
แต่ย่างย่างมาเบิ่งตัว
เก็บจั่งใดนี่
เป็นหมองเป็นหมอง
เก็บอันมันแตกจั่งซี้บ่
ตอนมัน
งาอ่อนอ่อนเอ็นเอ็น
เป็นน้ำนี่แล้วไปใส่ทั้งเครื่องนี่ยาก
เย้ย
น้ำปวดแล้วก็เอานั่งเก้าอี้เอา
เอาตังมานั่ง เก็บผักกระเฉดกระสาด
พ่อเขาซื้อผักกาดมันพอได้เดือน
โอ้ย
มีเป็น
โอ้ ลมโพด
ต้องหาเกิดแบบแม่นะนี่หูดจังซี่
อืม
ง่ายไปใส่ทั้งเครื่องก็มีน้ำเลยยากจับมันสิหูดโลดออกมันเร็วที่เหลือ
เอาจั่งใดวะ นี่บ่เอาแบบนี้
หยอดมันหน่อยตัวน่ะหยอดหน่อยหาหยอดแน่กว่าหัน
คือหยาบแท้
เป็นบางหยอดเนาะบ่หยาบหยอดหยาบเขาก็เอา
อุ้ย นั่งในน้ำตั่วแนวนี้ นี่นั่งในน้ำ เก็บผักกระเฉด มันอันนั้นเนาะ มันบ่เห็นเว้ย จักเบิ่งแนวใดแหล้ว นี่บ่
อืมก็คือเอาดากันแม่เอาขวนที่ยาวๆแต่ว่าแม่สิจะมัดนะมัดไปหาตู้หาที่มัดง่ายเอาแต่หยอดหน่อยๆมันมันจะเสียโหลดหยอดง่าย
จักแหล้ว แต่ใบเดียวบ่
อืมหาหยอดมันนั่งอยู่หันมันเดียวมาไปมา
ได้แต่อันน้อยน้อยมัน
ปรุงไหมปรุงไหม
โอ้ย เก็บอิหยังบุเนี่ย
ที่เขียนมันเคยมันเคยชำนาญมันก็ปรุงไหม
โอ้ย หยาบแรง
แล้วก็เอาตัวมันหยาบเนาะหาตัวมันเหลือตัวมันหยาบเขาก็บ่ซื้อเขา
โอ้ หยาบแรง กิ่วกิ่ว อืม <laughs>
ตกขึ้นเนาะมันก็ลงบัดนี้ก็มีแฮงบ่ฮู้ว่าบักสว่างอยู่แถวนั้นมันก็ปืด
รถแตก <laughs>
อืม โอ้โหมันบ่มันได้ยินของมันก็เป็นเรื่องปกติละปกติเลยธรรมดาเลยอื้อหือน้องต้องปล่อยลมเลยคือ
อืมอืมจั่งใดอืมไปหยอดกี่ดีมันอุ้ยแต่ว่าหยาบกินโอ้ยหยาบบักหอยคันบ่คันมือติแม่
บ่น้ำมันหลายมันบ่คือยามน้ำขอนน้ำผู้ใดก็ไปอีกน้ำมันขอนก็ได้นั่นน้ำมันระบายออกเรื่อยเป่งออก
ผักกระเฉดโอ้เซเห็นน่ะน้ำมันเลิกๆก็เห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มขึ้นอู้ยดังตุบไข่หอยเชอรี่ก็หลายแรงตายทุกขาไม่ขึ้นแล้ว โอ้ย
เดียวนั่น
มันคือหนามไม้ราบตัวนี้มันหุบเข้าหือ
อืม
มันขาดปัดปัด
ละตัวมันกรอบมันสิแนวนั้น
ต้องหูดย้อนสอน
ลมแถวนี้
อืม หูดหูดเอา แต่ว่าหั้นเด็ดยาก อืม อื้อ ผักกระเฉดน้ำขอน มันต้องหูด บ่ย้อนสอนตัว นี่ โอ้ย อื้อ โอเค ตายทุกขา อืม
เว้ยหาเก้าอี้ได้บาด
อันก็ง่ายอันก็ยาก อืม
เอามันคือต่ำลงแต่ละบักน้ำขาย
โอ้ย อ้าว
จากผิวน้ำ
นั่ง
ของ
นั่งก็ต่ำตั่วเนาะ มันล้มเนาะ สรึบสรึบ อืม มีแต่อันน้อยน้อย ว่าจั่งใด เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้บ่
เอาเกี้ยวมาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวไปใส่เครื่องมันตามเกี้ยวต้องหูแบบนี้
บ่เกี่ยวถิ้มออกแหม อุ้ย โอ้ย โอ๊ย หักจุเกาะจะแกะอยู่ มันสั้น โอ๊ย มันมีแต่อันน้อยน้อยแท้ อันใหญ่จักเที่ย ปวดเอว อืม ถี่โพดคือแหม
อืม
มันต้องตัดถิ้ม
เกี่ยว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 
แบบมันเป็นพุ่มเป็นพุ่มเอาไผพุ่มมันนะ มันก็น้อยโพด อื้อ ผักเกษตรหนองขอน อื้อ ผักเกษตรวิสัย แม่เอากรรไกรมาตัดเอาแม่นบ่
เกี่ยวมาเกี่ยวนำแล้วแต่อารมณ์
บ่ มันอันนั้น มัน มันดึงยากนะ ดึงบ่ขาด
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวตัดตัดตัดเอาโลดเด็ดเด็ดเอาโลดไปอยู่เทิงจังนั้นแล้วไว้ฮ้อนเปลี่ยนแผนใหม่แล้วแต่อารมณ์
เบ้อ
ตัดเอาโลดได้บาดนี้ฮ้อน
อุ้ย เยี่ยมใส่ไลฟ์สดบาดนี้
ไล่สุดเลย
อือ <laughs> บ่ขาดดอก <laughs>
โอ้โห
เก็บบักหอยไปกั่วนำก่อน
ลงเสียกันเนาะเป็นรวมหันมาโอ้
<laughs>
เป็น
<laughs> จิมมี่ มึงมาเบิ่งอีแม่แหมจิมมี่ หือ อิหยังล่ะกะลึงกะลึง ต้องใส่เสื้อแขนสั้นเนาะ ไประบาย จิมมี่มาแหมจิมมี่มาเก็บผัก มาแหม มาเก็บผัก ไว เอาอีตักโตไปไสล่ะ ตักกะโต จัก โอ้ย อิ มันสิลึงดึงขึ้นเบิดเคียโลดแหล้วนี่ หูดเอาพอส่ำใดส่ำหนึ่งนะ
อืม มัดได้ดอกหูดเอาซ้ำหูดหูดได้
หยาบแรง
บ่หูดเอาได้แม่ตัดเอาตัดเอาได้ ฮ้อน
เอาไปลอยหูดในน้ำคือเก่าก็เอาไปจุ่มน้ำแล้วก็หูด จุ่มใส่กะละมังหูด เอาไปแช่ไว้ซะก่อนแหม เดี๋ยวจั่งหูด โอ้ ตาย จูบเกือบเบิด สิขึ้นบัดนี้ เอ้ย เริ่มจมลงแล้ว หอบหอบขึ้นรถได้บ่แม่นี่
หอบไปยัง
ดึงเคียมันขึ้นให้มันแตก
<coughs> บ่ นี่ละ ดูเขาเกี่ยวมา <coughs> เอา
เก็บบัก เก็บบักหอยไปต้มก่อน เก็บบักหอยไปก้อย หอยมันลงมันบ่มันร้อนแดดมันบ่ เก็บมันแดด บ่เป็น โอ้ย เก็บเลย คิมิโนโตะ มาเก็บผักเลย ไปนั่งสองเงาอยู่เฮ็ดหยังหั่น มาเก็บบักหอยไปก้อยเลย อุ๊โอะอะเออ คิมิโนโตะเยี่ยมหน้าไม่เสื่อมเปื้อน หุ้ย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 เก็บมันหนากูซุบขี้ตม มันมีหวกไหมนี่ มีหวกกบไหม บักตะกะโตไปใช่ปะตัวนี้ เก็บบักหอยก่อน มีหน่วยหนึ่ง เห็นอยู่ใส่ว่าหน่วยหนึ่งวะ บ่มี เห็นหน่วยเดียว โอ้ย ตั้งหลวงตั้งหลายได้หน่วยเดียว คือจั่งเห็นบักหลายหนึ่งบัดยามนี้สิเอาแล้วบ่มีโอ้โอ้โอ้ไปแม่ไปจิมมี่มันบ่ร้อนแดดบ่ไปลงน้ำนี่จิมมี่นาโตะเฮ้ยร้อนเอามีคนดูอยู่ตัวนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้มาเก็บผักเกษตร มื้อวานไปเป็นดารามื้อนี้มาเก็บผักเกษตร หาอิหยังเก็บผักเกษตรครับพี่น้อง
ตายอยู่เนาะ
เว้าแล้วรอบหนึ่ง
แม่เป็นผู้คน
เว้ยเฮ้ย
เป็นผู้หก
ตกหลุม
ออกพวกน้ำเด้อ
หาผักเกษตรและหาหอย อุ๊ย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 หอยนี่ใช่ไหมบ่อยากจกเด้อย้าน เปียกน้ำตั่ว นี่จริง ๆ ด้วยบักหอยหน่วยหนึ่ง เหยียบจมขี้ดินแล้ว หอยเชอรี่ ว้ายเปียก
เฮ้ยบ่หยุดจานไปเดี๋ยวปวด
ชึบอึเก็บผักเกษตรผักเกษตรจิมมี่มาแม่ มาเก็บผัก ยืนเบิ่งแอ็กเซเลนเดอร์อยู่หั่นเด้อสิแล้วง่ายติ ลงมาเก็บผักเลย มา เร็วๆลงมาเก็บผัก มันคือบ่ลงมาบ่แม่
บ่ลงแล้วเนาะก็มานอนมานอนเฝ้าแม่มันก็เก็บก็นอนตื่นแล้วตื่นอีก
<laughs> ลงมาเก็บผักเร็ว มา
โดนไปรอนอนวนมาไปนอนก็ล้นมาห่างบ่หนี
เกษตรเนาะเก็บจั่งใดดึงดึงไปโลดกำละห้าบาทว่าซั้นเป็นตารวยพะโล้ ขายต่างแจก เสียงเด็ดไหม
โอ้ยคือลกแต่แถวนี้
มีปีงบ่ นี่ไงมัน เอาตรงน้ำเลิกๆคือแม่
ซ้ำนี่ละ
เอาเรียมาขี่ ขี่เรียเก็บ
เมื่อวานก็ไป
เอาเรียมาขี่ไปเก็บผักกระเฉด เออ มันดากใส่กล้อง โอ้ย กินโลด โอ้ อีแม่ไปไสอีแม่ไปจุ่มน้ำอยู่บ่แม่ จุ่มน้ำแล้วก็ให้มันให้มันลอยแล้วก็หูดออกหูดออกโลดผมว่า เออ ว้าหีแมงบ่เข้ากระบวด เข้ากระบูด
ไปที่ละทางนั้นมันเลิกเลยนี่
ก็เลยเปียก
ตัวมันตื่นน้ำ
ลอยเข้าจะถึง โอ้ ก็เลยเปียกซะ อ่ากินหัวกินหางเอ้ย อุตส่าห์ว่าสิบ่เปียก ห้องติดปืนกูเด้อ กูแฮ่งสูนน้ำเข้าเกิบบูทกูอยู่นี่ สูนให้ฮอดอีกา น้ำเข้าเกิบบูทเก็บผักกระเฉด มีแต่ยอดน้อยน้อย นี่ โอ้ย บัดขาดก็ขาดง่าย ก็บ่เข้าใจคือกัน ดึงอยู่อึดอึดอยู่ก็บ่ขาด ก็สิขาดแล้วล่ะทบหน่อยเดียว ปัดว่าซั้น อิหยังเหรอ บักหอยบ่ เลือดออกหลายอยู่บ่ ไปล้างแอลกอฮอล์ออกแหน่ซะ สกปรก
หอยหลีหำ
นั่น ดึงขึ้นเทิงเทิงพู้น
แกจับไปน้อยเลย
ปากมัน
อยู่นิดนึง
ปากมันอ้าขึ้นแล้วป่ะแม่ต้องใส่ถุงมือ ผมใส่ถุงมือ
เอาหำมาเอาไป
โอ้ย เอี่ยมอีกแล้ว
เล่า
<laughs> อิ่ม
ยกไปแกะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิไปปล่อยกล้วยเขาลักเขา
มือมันบาง
นี่เอาขึ้นให้แม่เด้อกะละมังไปเอากล้วยมาหน่อยก่อน
นี่ว่าสิบบาทบ่ล่ะ
โอ้ได้หลายบาทครับเด้อ เอาไม่ถึงมือใจคนละบาทเก็บ
มันต้องใส่ถุงมือ
เป็นน้ำหอยนี่ล่ะไปเหยียบมันสิ
เอาให้แม่จกเบิ่งนั่นบ่
อืม รูก็เลยว่าสิทำเอานั่นละ
โอ้โห
ไปปลูกหอยซะ
เปียกหมดทั้งสองข้าง
แกะกับเดียวนึง
ตูดมาให้แหน่แม่เปียก เซาหยุดการแสดงแล้วพี่น้อง หอยบาดมือ มือเรามันบางไง เพราะว่ามันถูกน้ำ หนังเรามันเหี่ยว มันก็เลย อืม
ดูแต่มันเก็บแต่เอาลงจะตุ้ง
โอ้ย มีแมงบ่ กูเปียกอีกแล้ว โอ้
เดี๋ยวลงมาทางนี้
ไปล้างเทิงเถียงพู้น
กล้วยเขาพวก
อ้า ตกแต่น้ำ อุ้ย ขนาดนี้ เอ้ย กูสวยเสียอยู่ โอ้ย นี่ไปหาหยอดน้ำกรด ภารกิจพันล้านข้อยพี่น้อง คร้านนะ จิมมี่มาถือของเลย นอนอยู่ไม่มีประโยชน์นะ กูคือสิเอาเมียได้ล่ะบัด ย่างติล่ะ มาตันทางกันเนาะ กูแฮงหนักอยู่นี่ แปดแสนล้านอย่าง อุ้ย ตากแดดแล้ว พี่น้อง โทรศัพท์ตากแดดร้อน วือๆ ครับ ร้อน โอเคพี่น้อง สิขึ้นเมือหยอดน้ำกรดต่อก่อน หาได้หลายบ่ กะ กะละมังหนึ่งครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งกัน บ๊ายบาย